ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะ อ่ะให้ดูตัวนี้คือตัวอะไรคะลูกออ่างใช่ไหมคะออ่างนะคะถ้ามาเป็นสระเราจะเรียกว่าตัวอ นะคะชื่อจริงตัวอหรือสระอ นะคะออ่างตัวเดียวนะสระอจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะนะคะ ในพยัญชนะไทยนะคะมีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัว จะมีอยู่สามตัวที่ นำไปใช้เป็นพยัญชนะนะลูกนะตัวแรกก็คือตัวอ นะคะ ตัวที่สองคือตัวว และตัวที่สามคือตัวยอนะคะสามตัวเนี้ยมันได้รับสิทธิพิเศษอย่างมากเลยนะคะเป็นทั้งพยัญชนะและเป็นทั้งสระในภาษาไทยนะคะวันนี้นะคะอ่าวันนี้เราจะเรียนตัวนี้นะลูกนะ สระอนะคะออ่างตัวเดียวสระอ อ่ะเรามาดูคำสระอ นะคะ คำสระอ อะตอเต่า ตออตอ คอควายลูกคออคอ ปอปลาค่ะ ปออปอ กออกอ รออรอ หออหอ สออสอ มอมบอบยอยอ พอพอลอลิงค่ะลออลอ งอองอดอเด็กค่ะดออดอ จอจานค่ะจออจอ ขออขอ นออนอ ปอฟอชอชอ ขอโทษทีค่ะลูกซอโซ่นะคะซออซอ วอแหวนค่ะวออวอ อ่ะทีนี้เรามาดูคำสองพยางค์กันบ้างนะคะ กออกอ ขอไอไผไผไม่เอกไผ่กอไผ่ ขออาขางอองอ ขางอ ตออาตาขออขอตาขอ มอมสอสมสชออูชูคออคอชูคอ รออีรีรออรอรีรอ พออพอจอไอใจพอใจ โอเคค่ะทีนี้นะคะให้เราฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ คุณครูจะให้เราฝึกอ่านแล้วก็คัดตัวนี้ลงในสมุดภาษาไทยนะคะ แบบฝึกอ่าน แบบฝึกอ่าน ปอีปีจอจอปีจอ ปีจอคือคนที่อ่า ขี่สุนัขมาเกิดนะคะสุนัขนะคะปีจอกอ กบอัวบัวกอบัวชออูชูคออคอชูคอ ตออัวตัวงอองอตัวงอ บอไอใบ ยออยอใบยอใบยอเป็นชื่อของพืชนะลูกเอาใส่ห่อหมกนะคะอร่อยนะคะสออาสะตออตอสะตอสะตอก็เป็นชื่อของพืชนะคะ หออัวหัวขอเอาเขาเขาไม่เอกเข่าหัวเข่า ตออาตาขออขอตาขอ มอมสอสอมสอ ยออกกยกยออยอยกยอ จออจอจอแอแจจอแจ งอององอแอแงงอแง พออพอพอไม่เอกพ่อ พออาคาคาไม่โทคา พ่อขา บออบอบอไม่เอกบอนออำนำนำไม่โทน้ำบ่อน้ำทออทอทอไม่เอกท่อนออำนำนำไม่โทน้ำท่อน้ำ ทีนี้อ่านเป็นคำนะคะ ปีจอ กอบัว ชูคอ ตัวงอ ใบยอสะตอ หัวเข่า ตาขอ มอซอ ยกยอ จอแจ งอแง พ่อค้า บ่อน้ำท่อน้ำทีนี้คุณครูจะให้เรานะคะทำงานก็คือ ให้เราคัดตรงนี้นะคะ คัดอย่างนี้นะคะลูกลงในสมุดภาษาไทย แล้วก็ฝึกอ่านแบบที่คุณครูพาอ่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้หนูทำแบบฝึกในบทที่เก้านะคะ จากหน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ ไปถึงหน้าหกสิบสองด้วยกันนะคะ งานชิ้นนี้นะคะสระอ งานชิ้นนี้คุณครูก็ให้เวลาสองวันในการทำไม่มากไม่น้อย พอดีพอดีนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพุธ Goodbye.